สวัสดีครับ ชาวราศีกันนะครับ ไม่ว่าท่านจะเกิดราศีกันนะครับ ลัคนากันหรือเกิดเดือนกันยายนนะครับ ผมจะมาพยากรณ์ครึ่งเดือนแรกนี้นะครับ อยากรู้ไหมครับว่าเหตุการณ์เฉพาะที่จะเกิดขึ้นของท่านแต่ละวันเกิดของราศีกันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ผมกับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ ผมจะมีตัวเลขนะครับ แทนตำแหน่งตัว A ก็คือท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ก็มีตัวเลขทั้งหมด แปด วันนะครับ เลขแปดคือท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนหรือพุธราหูนะครับ มาลุ้นกันดูนะครับว่าเหตุการณ์เฉพาะที่ต้องรู้นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับท่านในครึ่งเดือนแรกนี้สำหรับชาวราศีกันนะครับ จะใช้คำพยากรณ์ ประจำวันเกิดแต่ละวัน สี่คำพยากรณ์นะครับ สี่ใบนะครับ หนึ่ง ราศีกันหรือท่านที่เกิดเดือนกันยาลัคนากันนะครับ ก็สามารถรับชมรับฟังคำพยากรณ์นี้ได้นะครับ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ในครึ่งเดือนแรกนี้นะครับ เหตุการณ์พิเศษเฉพาะบุคคลนะครับ เฉพาะแต่ละวันเกิดเลยนะครับ สาม และก็คำพยากรณ์สุดท้ายนี้นะครับ คืออะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ พบแล้วนะครับทุกท่านนะครับ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ครึ่งเดือนแรกนี้ ครึ่งเดือนแรกนี้วันอาทิตย์ชาวราศีกันครึ่งเดือนแรกนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านนะครับ เหตุการณ์เฉพาะก็คือเก้าดาบนะครับ อาจจะมีเกณฑ์การคิดมากการจัดการหลายสิ่งหลายอย่างมีความเครียดค่อนข้างเยอะนะครับ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ค่อนข้างใจร้อนนะครับ ถ้าคิดมากใจร้อนเรื่องเงินเงินทองทองขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าท่านจะมีตัวเลขเข้ามาเจ็ดเหรียญท่านคิดมากเกี่ยวเกี่ยวกับการเงิน แต่ว่าการเงินของท่านค่อนค่อนข้างที่จะเด่นมากๆนะครับ ระวังนิดนึงระวังการวันอาทิตย์ก็เป็นนักจัดการการตัดสินใจพระอาทิตย์คือ The Sun ใจร้อนนะครับ ระวังหงุดหงิดง่ายใจร้อนนะครับ อย่าเลงเรื่องโชคลาภมากมายนะครับ ตำแหน่งนี้คือระวังควบคุมอารมณ์หน่อยสิบดาบแม้กระทั่งบางท่านอาจจะรู้สึกเครียดมากเกินไปนะครับ ในนี้ค่อนข้างที่จะเป็นกังวลมีความเครียดหรือวิตกกังวลหรือญาติผู้ใหญ่อาจจะมีเจ็บป่วยบ้างนะครับใบนี้อาจจะมีเกณฑ์การเจ็บป่วยบ้างนะครับ แนะนำว่า ถ้าในลักษณะของการถ้าตรงนี้คือ เก้าดาบเก้าดาบเป็นลักษณะของถ้าเป็นเรื่องที่เป็นรูปธรรมขึ้นมาหน่อย ควรที่จะเปลี่ยนทิศทางหลับนอนที่นอนถ้ากลับที่นอนไม่ได้ก็สลับตำแหน่งจากนอนฝั่งซ้ายก็นอนฝั่งขวานอนห้องนอนนอนอีกห้องนึงก็นอนอีกห้องนึงสำหรับผมนะครับก็จะย้ายโต๊ะย้ายอะไรต่างๆคือแก้เคล็ดโดยการโยกย้ายพลังงานในห้องแล้วความโชคดีก็ก็จะเกิดขึ้น นะครับระวังความหงุดหงิดหรือจะมีคนเข้ามาทำให้ท่านหงุดหงิดอารมณ์ก่อกวนหัวใจท่านก็ได้แต่ใบนี้ขึ้นมาสองใบแนะนำว่าให้ทำบุญกับญาติที่ล่วงลับสูญเสียหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นครึ่งเดือนสุดท้ายแล้วที่ออกพรรษานะครับ ญาติบรรพบุรุษรอคอยส่วนบุญส่วนกุศลอยู่หรือเปล่านะครับถ้าทำได้ท่านก็จะมีความโชคดีนะครับถ้ากังวลเรื่องการเงินตัดออกไปได้เลยนะครับชาวราศีกันย์วันอาทิตย์นะ เจ็ดเหรียญทองมีเข้ามาแน่นอนนะครับมีเข้ามาแน่นอนหายห่วงอย่ากังวลอย่าคิดมากเกินกว่าเหตุทำบุญให้กับญาติที่ล่วงลับสูญเสียนะครับแล้วก็โยกย้ายพลังงานบางสิ่งบางอย่างในห้องในในบ้านของเราเป็นการแก้เคล็ดนะครับ ส่วนท่านที่เกิดวันจันทร์ราศีกันนะครับอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างการรอคอยข่าวสารบางสิ่งบางอย่างที่ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จท่านได้รับความสำเร็จแน่นอนการติดต่อการรอคอยข่าวสารการรอคอยการตัดสินใจ ข้อตกลงบางสิ่งบางอย่างเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างระวังอย่าลืมนะครับท่านใดที่เกิดวันจันทร์ราศีกันนะ ท่านอาจจะติดค้างเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์สัจจวาจาอยู่หรือเปล่านะครับระวังเอกสารสัญญาด้วยการการฟ้องร้อง อาจจะมีเกณฑ์การแก้ไขจัดการบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องถ้อยความคดีความก็ได้นะครับหรือระวังเกี่ยวกับสัจจวาจาเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจะเป็นการรอคอยข่าวสารและได้รับคำตอบที่ชัดเจนในครึ่งเดือนแรกนี้นะครับชาวราศีกันนะครับเป็นการเป็นความสำเร็จด้านการได้รับความสำเร็จหนึ่งดาวชัยชนะความสำเร็จนะครับได้รับความสำเร็จการตกลงการรอคอยข่าวสารที่ได้รับการคำตอบไปอย่างที่น่าพอใจก็ได้หรือบางท่านจบวิธี ได้รับการสะสางเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นถ้อยความคดีความต่างๆที่ไม่ดีก็จบสิ้นสุดลงนะครับ ส่วนท่านที่เกิดวันอังคารราศีกันเดือนกันยายนหรือลัคนากันนะครับการงานของท่านก็ยังลุยต่อสู้อยู่นะครับเจ็ดดาบนะครับการต่อสู้กันการจัดการจะมีความขยันเป็นพิเศษเลยนะครับวันอังคารก็ธาตุไฟใจร้อน อยากทำอะไรให้ได้รับความสำเร็จท่านท่านจะค่อนข้างมุ่งมั่นแล้วก็ ถ้าพูดถึงท่านใดที่ ปฏิบัติธรรมอยู่ก็ได้นะครับอาจจะเร่งความเพียรในช่วงสองอาทิตย์สุดท้ายนี้สองอาทิตย์สุดท้าย ที่จะออกพรรษาแล้วนะครับท่านจะได้รับการจัดการสะสาง แม้กระทั่งเรื่องส่วนตัวและก็เรื่องภาระทางบ้านด้วยจะได้รับจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านนะครับอุปสรรคปัญหาต่างๆที่ท่านรอคอยที่ว่าจะสะสางจะสิ้นสุดลงแล้วถึงเวลาจะสิ้นสุดลงแล้วเหลือเหลือจะ เหลือ ทิ้งไว้ความเจริญก้าวหน้านะครับสะสางออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับการจัดการการสะสางปัญหาต่างๆเจ็ดไม้เท้ามาไม่พอมาแปดไม้เท้าอีกก็คือความก้าวหน้าปัญหาเจ็ดดาบ หกดาบถูกการสะสางแล้วก็มีความก้าวหน้าอุดมสมบูรณ์แบบแปดไม้เท้าคือไม่มีขีดจำกัด อุปสรรคปัญหาต่างๆสิ้นสุดลงนะครับความรู้ความสามารถของท่านจัดการได้ท่านจะค่อนข้างที่จะขยันการปฏิบัติธรรมก็ได้รับผลดีเกินคาดนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะครับท่านเกิดวันอังคารนะ ท่านที่เกิดวันพุธนะครับเลขสี่นะครับขึ้นมาเหตุการณ์เฉพาะที่เกิดขึ้นกับท่านนะครับได้แก่ การเดินทางนะครับอัศวินขี่ม้าหรือโชคอยู่กับรถพาหนะของท่านก็ได้นะครับติดต่อที่ทางไกลดวงชะตาค่อนข้างที่จะมีความอุดมสมบูรณ์รุ่งเรืองการเดินทางที่ทางไกลเจริญก้าวหน้า ม้ามาสองตัวเลยนะครับชาวราศีกันวันพุธกลางวันนะครับม้ามาสองตัวเลยค่อนข้างที่จะแอคทีฟมากๆเลยนะครับหรือเพื่อนฝูงการติดต่อบุคคลการเดินทางท่องเที่ยวหรือได้ไปหลายๆสถานที่ก็ได้หรือติดต่อต่างชาติต่างประเทศจะค่อนข้างดีความก้าวหน้าค่อนข้างเหมือนขี่ม้าวิ่งมาเลยนะครับค่อนข้างดีมากๆเลขรถพาหนะนำโชคเป็นเลขท้ายสองตัวนะครับในนี้นะ มีถ้ามีหลายคันในออกค่อนข้างโทนสีขาวกับ มันเป็นโทนสีขาวนะครับจะถูกโฉลกดีมากเลยนะครับชาวราศีกันวันพุธนะครับถ้าเป็นสุขภาพดีมากมายนะครับพลิกกับร้ายกลายเป็นดี The Temperance พลิกผันกับร้ายกลายเป็นดีค่อนข้างที่จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นเห็นทันตาปุ๊บปั๊บใน ในครึ่งเดือนแรกนี้นะครับจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับท่านมากมายหรือบาง บางท่านรอคอยว่าจะมีเพื่อนมาหา โทรมาปุ๊บปั๊บมาละเจอละอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ ท่านที่เกิดวันพฤหัสนะครับราศีกันครึ่งเดือนแรกของตุลาคมนี้นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านนะครับราชินีพระจันทร์นะครับการชั่งใจบางสิ่งบางอย่างการรอคอยการชั่งใจแต่ได้รับผลสำเร็จดีเกินคาดนะครับเกี่ยวกับบุคคลดาวคู่รักเด่นเรื่องความรักความ ความสมหวังนะครับหรือดาวคู่รักให้ให้โชคก็ได้ อ่า The Emperor คือจักรพรรดิผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาให้ให้ ให้โชคท่านก็ได้นะครับเมตตาเกื้อหนุนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปตามบุญกุศลของท่าน Justice นะครับได้รับการอนุมัติทุกอย่างที่อยากได้ของชาวราศีกันที่เกิดวันพฤหัสนะครับสิ่งต่างๆที่ท่านอยากได้ท่านจะได้รับอนุมัติจากเบื้องบนทันทีมีความสุขมีความสมหวังมีความชอบใจ ค่อนข้างดีแม้กระทั่ง The Emperor จักรพรรดินี้เกี่ยวกับตำแหน่งของเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ก็ได้อนุมัติเรียบร้อยนะครับชาวราศีกันวันพฤหัสนะครับต่อไป ราศีกันที่เกิดวัน วันศุกร์นะครับแทนด้วยเลขหกสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นกับท่านอาจจะเกิดขึ้นก็ได้อันไหนที่ไม่ดีก็ขอเป็นแค่คำพยากรณ์นะครับส่วนอันไหนดีๆก็ขอให้เกิดขึ้นกับท่าน นะครับทิศทางการงานทิศทางทางด้านจิตใจสองไม้เท้า มีเรียกว่ามีเป้าหมายเพิ่มเติมมากขึ้น อาจจะมีหลักใจขึ้นมาอีกสองทางก็ได้ หรือสองโครงการต่างๆ ทิศทางต่างๆ การติดต่อการรอคอย จะได้รับผลสำเร็จไหม แน่นอนละครับ ได้รับผลสำเร็จแน่นอน สิ่งที่คิดไว้ว่าจะทำหรือไม่ทำกลับได้ผลดีนะครับ กลับได้ผลดีนะ ท่านที่เกิดวันศุกร์นะ อาจจะได้เดินทางติดต่อก็ได้นะครับ สองไม้เท้าเป็น เป็น เป็นโครงการที่คิดว่า หรือเป็นบุคคลที่คิดว่าจะเจอหรือไม่เจอจะได้หรือไม่ได้จะสำเร็จไหม สำเร็จแน่นอนนะครับ การติดต่อการเจอจะได้รับผลค่อนข้างสำเร็จ อาจจะมีอุปสรรคปัญหาเล็กๆน้อยๆเข้ามาขัดแย้งนะครับ ว่าขัดแย้งใจเราว่า มันจะดีไหม บุคคลคนนี้เข้ามาแล้วดีไหมอะไรต่างๆ แต่ในไพ่ปรากฏออกมาก็ค่อนข้างดีนะครับ หนึ่งเหรียญ เด็กถือถ้วยนะครับ เป็นการเติบโต การเริ่มต้นแม้บางท่าน เป็นช่วงที่จะออกพรรษาแล้วนะครับ การติดต่อบุคคลใดอาจจะเกี่ยวกับเรื่องความรักก็ได้นะครับ หรือกำลังเลือกหาบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเลือกรถพาหนะก็ได้นะครับ ว่าจะดีไหมจะใช่ไหม สองที่สองทางเลือกแล้วว่าจะดีไหมใช่ไหม อุปสรรคก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับ ใน ตำแหน่งเบื้องต้นห้าไม้เท้ามีมาในเบื้องต้นแต่หลังจากนั้นได้รับความสำเร็จค่อนข้างชัดเจนนะครับ นี่คือบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นกับท่านในครึ่งเดือนแรกนี้นะครับ ดวงรายเฉพาะบุคคลแต่ละวันเกิด ต่อไปท่านที่เกิดวันเสาร์ราศีกันหรือเดือนกันยาหรือลัคนากันนะครับ ท่านค่อนข้างที่จะเข้มงวดตัวเองมากขึ้นนะครับ ค่อนข้างจะระเบียบมากขึ้น ค่อนข้างชัดเจนในหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็มุ่งมั่นทุ่มเทเกี่ยวกับการงานมากพอสมควร ความเจริญเติบโตความงอกงามของท่าน ม้ามาสองตัวอยากจะทำนายจังเลยว่าเลขรถพาหนะนะครับ ค่อนข้างที่จะเด่นมากๆ แล้วก็ดวงการงานค่อนข้างรุ่ง ท่านก็มุ่งแต่เรื่องงานดวงงานก็ค่อนข้างดีมาก หรือท่านใดอาจจะ เดินทางสอบบรรจุหรือเกี่ยวกับการงาน ท่านจะมีโชคเกี่ยวกับการเดินทางหรือการทำงานนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเกื้อหนุนนะ เลขเจ็ดคือดาวเสาร์คือการการจรอยู่แล้ว หรือบางบางท่านอยากเดินทางที่ทางไกลเกี่ยวกับการงานทำงานทางไกลต่างชาติต่างต่างประเทศ ท่านก็จะมีความสุขความสำเร็จนะครับ ชาวราศีกันในครึ่งเดือนแรกนี้นะครับ ต่อไปท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ในครึ่งเดือนแรกนี้สัปดาห์สุดท้ายของ อ่าเรียกว่าเป็นครึ่งเดือนสุดท้ายแล้ววันที่สิบเจ็ดก็จะเป็นวันออกพรรษาแล้ว สิ่งที่อยากจะบอกอยากจะแนะนำท่านก็คือ judgment นะครับ วิบากกรรมเจ้ากรรมนายเวรจิตวิญญาณต่างๆ การรอคอยการแผ่เมตตาการทำบุญทำกุศลนะครับ ต้องทำด้วยใจนะ ทำบุญอะไรก็ทำด้วยใจด้วยกายวาจาใจพร้อมแล้วท่านก็จะมีความโชคดีนะครับ แล้วในนี้เมื่อท่านได้ทำบุญทำกุศลนะครับ หรือท่านอาจจะติดต่อสัมผัสจิตวิญญาณบางสิ่งบางอย่างก็ได้ ท่านจะมีความโชคดีได้เงินเงินก้อนใหญ่การไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบุคคลที่ล่วงลับสูญเสีย หรือการแผ่เมตตาให้กับจิตวิญญาณทั้งหลายที่ล่อนเล่อยู่ในเป็นสัมภเวสีอยู่นี้ ท่านจะรับความสำเร็จ ท่านจะมีโชคนะครับ เรียกว่ามีโชคเกี่ยวกับทำบุญกับสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ หนึ่งดาบนะครับหนึ่งดาบแม้กระทั่งตัวนี้นะครับอาจจะมีเรื่องจุกจิกนิดนึงมีเรื่อง มีเรื่องมาค่อนข้างอ่าทิ่มแทงมาให้เราหงุดหงิดเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเอง หรือตัวเลขที่ท่านได้มาในช่วงช่วงนี้เป็นเลขนำโชคไหมเป็นเลขนำโชคบวกลบแต้มหนึ่งนะครับเด็กถือเหรียญเป็นบวกลบแต้มหนึ่งเด่นมากในครึ่งเดือนแรกนี้ในการทำบุญการแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรและสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วท่านจะบังเกิดโชคลาภท่านอาจจะได้เงินโชคก้อนใหญ่ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ครับชาวราศีกันย์ที่เกิดวันพุธกลางคืนคือวันราหูนะครับแล้วมาลุ้นดูกันนะครับว่าตัวเลขนำโชคของท่านที่เกิด ราศีกันย์หรือเดือนกันยายนหรือลัคนากันย์นะครับว่าวันที่สิบหกตุลาคมนี้กับผมโกโก้พ่อมดน้อยขออธิษฐานดวงชะตาของท่าน ขอตัวเลขนำโชคในคำพยากรณ์สิบหกตุลาคมนี้สามใบนี้นะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านตัวเลขที่จะเป็นนำโชคของท่านนะครับเป็นการอธิษฐานจากตัวเลขเสี่ยงทายนะครับ หนึ่ง สอง ตัวเลขนำโชคของท่านได้แก่ สอง สิบ สอง ศูนย์ สองศูนย์หกนะครับสองศูนย์หกเลขสิบแทนตำแหน่งเลขเลขเลขศูนย์นะครับสองศูนย์หกหรือสองศูนย์หก สองศูนย์ ศูนย์ สองตัวศูนย์ศูนย์หกก็ได้ สองศูนย์หกหรือศูนย์หกหรือศูนย์ศูนย์หกนะครับนี่คือตัวเลขคำพยากรณ์ตัวเลขนำโชคสำหรับท่านใดเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับโกโก้พ่อมดน้อยช่องพยากรณ์น้องใหม่เพิ่งทำมาได้ สองสาม เดือนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ